เกิดมาเพิ่งรู้ว่าแมงดาเลี้ยงได้มื้อนี้บุกฟาร์มแมงดาเงินล้าน หาพันธุ์มาเพาะเลี้ยงเอง สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องรักษ์อีสาน คือเริ่มต้นนะครับ ผมเฮ็ดแจ่วแมงดาขาย เข้าไปหาสั่งเอาแมงดาดองเกลือในเน็ตครับ นึกว่าเพิ่นท่อนๆเก็บๆแมงดาไว้ตั้งแต่ช่วงหน้าฝนแล้วค่อยนำมาขาย ผมกำลังเดินทางไปบ้านโนนเสือกครับ ไปอำเภอน้ำพอง ฟาร์มแมงดาแม่ลิ ผู้ใดอยากไปศึกษานะครับ หาข้อมูลเอาได้เลยในอินเทอร์เน็ตมีหลาย พอมาถึงก็มาพ้อโรงเรือนแมงดาแบบนี้ครับ โอ้ แมงดาเต็มเลย เป็นร้อยๆคู่เป็นครับอยู่ในนี่ เพิ่นสิใช้วิธีการเฮ็ดฝนเทียมแบบนี้แหละครับ เปิดเช้าเปิดแลง สปริงเกอร์แบบนี้หาซื้อง่ายอยู่ไสก็มีขาย ส่วนอันใดที่มันมีไข่เพิ่นก็สิแยกออกมาแบบนี้ครับ แต่ไข่แบบนี้ก็ยังขายได้เดะครับ บ่แม่นขายได้แต่โต ไข่ห่วงหนึ่งนี่หลายร้อยครับ แฮ่งห่วงใหญ่ๆแฮ่งหลายร้อยคักเลย ระหว่างที่นั่งคุยกับเพิ่นอยู่นั้นเพิ่นบอกว่าอยู่ข้างล่างก็มีฟาร์มเดะ เป็นโรงเรือนบักใหญ่เลย ผมก็เลยย่างลงมาเบิ่ง โห เป็นแบบนี้เลยครับ บักใหญ่ เพิ่นเลี้ยงใส่ไร่นาไร่หนึ่งที่มีน้ำขังอยู่ตลอด ส่วนพวกอาหารเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์เพิ่นสิเสิร์ฟพวกลูกปลา ปลาน้อย ลูกอ๊อดไว้ให้ครับ อาหารต้องเป็นๆเด้ครับ เดี๋ยวแมงดามันสิหากินเอง เรามีหน้าที่หามาเติมไว้ก็พอ ถ้าอาหารเบิดอาหารบ่มีมันสิกัดกันเองครับ ตอนที่ผมไปซื้อนะครับ เรตราคาของพ่อแม่พันธุ์นะครับ แบบคู่สาว เพิ่นปล่อยคู่ละร้อยครับ แต่สำหรับแมงดาผู้เมียที่พร้อมไข่ ไข่เต็มๆท้องนะครับ คู่ละร้อยสี่สิบ คือที่ผมไปนี่ผมยังบ่ได้เตรียมหยังไว้เลยเดะครับ โรงเรือนก็ยังบ่มี คือไปฮอดแล้วไปศึกษาเบิ่ง มันเป็นตาเลี้ยงดีก็เลยจัดมาสิบคู่ แล้วเพิ่นก็แถมให้นำเดะครับ เวลาผมเฮ็ดแจ่วแมงดาขายนี่ครับ ผมสิใส่แมงดาผู้เข้าไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวต่อรอบ แล้วแมงดาผู้นี่กลิ่นมันจะแรงครับ มันเลยเหมาะกับการนำมาเฮ็ดแจ่วแมงดา ตลาดบ้านผมนี่ครับ เพิ่นมักสิขายสามตัวร้อย แต่ก็บ่เคยทันเพิ่นดอกครับ เพราะแมงดามันของหายาก ผู้ใดเห็นผู้ใดก็ซื้อก่อน พอเพิ่นจับแมงดามาเพิ่นก็สิมาคัดครับ คัดตัวไข่ๆท้องใหญ่ๆให้ ลืมบอกครับว่าเพิ่นมีส่งออนไลน์นำ ลองทักเข้าไปเบิ่งเด้อครับ ตอนแรกผมว่าสิเลี้ยงใส่ไร่นาล่ะครับ แต่อยู่บ้านมีกระชังบกแบบนี้ เข้าทางผมพอดีเลย ใส่สแลนเขียวมาปิดแบบนี้ครับ เหลือทางเข้าไว้น้อยๆก็พอ ส่วนสปริงเกอร์เราเลือกใช้สปริงเกอร์อันนี้ อยู่บ้านมันมีอยู่แล้วครับ เลยบ่ต้องหาซื้อยาก พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิลองเปิดน้ำเบิ่ง แบบนี้ถือว่าผ่านครับ ต่อไปขั้นตอนก็สุดท้ายคือการเติมน้ำลงไปในบ่อ แล้วก็ใส่ผักตบลงไป มันอยากเหี่ยวๆแหน่เพราะว่าเอามาโดน ระหว่างนี้ก็ปล่อยไว้ให้น้ำมันเต็มได้เลยครับ น้ำที่ใส่เป็นน้ำประปาหมู่บ้านเลยครับ พอน้ำได้ที่แล้วเราก็ปล่อยพันธุ์แมงดาลงไป แมงดาประมาณเกือบยี่สิบโตวเป็นไซพร้อมไข่ มาเบิ่งกันครับว่ามื้ออื่นเช้ามันสิไข่ผมบ่ เดี๋ยวมื้อสิได้ไปเตรียมหาดักปลามาปล่อยลงนี่ครับ น่าจะเป็นพวกปลาซิวนี่แหละครับ หาจับง่ายดี มีไผเคยเลี้ยงแมงดานะครับ ปัญหาอุปสรรคของมันคืออิหยัง คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันครับ มาเบิ่งผลงานตอนเช้าครับ แมงดากำลังไข่เลย การเลี้ยงแมงดาขั้นแรกสำเร็จแล้วครับ ที่เหลือคือเลี้ยงจั่งใดก็ได้ให้มันใหญ่